สวัสดีครับทวี ศรีมูล วันนี้ก็จะมาจุดเตาเป็นรอบที่สี่เพื่อเป็นการบันทึกว่าการปรับปรุงก้นเตาไส้แก๊สท่อแกนกลางเพราะว่าเมื่อเผาไปแล้วสามครั้งกระบวนการเผานั้นดีขึ้นมากเลย การเผาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ก็จะบันทึกไว้ที่ฝาผนัง จะบันทึกไปเรื่อยๆว่าการปรับปรุงครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หลังจากที่เราได้ปรับปรุงก้นเตาจากแผ่นเหล็กบางเป็นแผ่นเหล็กหนา การบันทึกข้อมูลนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าเมื่อเราใช้ไปนานๆจะสามารถทนต่อความร้อนและจะได้กี่ครั้งอันนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่ง จะมีควันเล็ดลอดออกมาตามขอบมุมก้นถังเพราะว่าพื้นถังผมได้ทำเสมอกับตัวถังหรือว่าขอบถังของก้นเตา วิธีแก้ไขก็คือให้กวาดเศษฝุ่นหรือว่าเศษทราย เข้าไปปิดรอบๆเท่านี้ก็หมดปัญหาแล้ว ช่วงแรกๆการเผานั้นจะมีควันเพียงเล็กน้อยแต่ว่าถ้ามีมากก็ขึ้นอยู่กับไม้ฟืนของเราถ้าไม้ฟืนของเรามีความเปียกชื้นในการจุดก็จะมีควันมาก แต่ถ้ามีไม้แห้งดีที่สุดเพราะว่าไม้แห้งจะทำให้ไม่มีควัน และการลุกไหม้ก็จะดีครับ ผมจะให้เห็นช่วงแตกต่างจากอันเดิมช่วงนี้ไฟข้างล่างอ่อนตัวลงแต่ตอนนี้ไม่ใช่การคายแก๊สของไม้แต่เป็นการเผา ข้อแตกต่างก็คือเมื่อก่อนถ้าไม่เติมฟืนเร็วๆควันก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างเต็มที่เลยท่อแก๊สเล็กและแยกแก๊สออกต่างหากการเผาไหม้ของควันก็จะเผาอยู่ข้างล่างไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าไฟจะอ่อนแต่ว่าขอให้ถ่านมีสีแดงและมีเปลวลุกดีอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องควันเลย เห็นไหมครับช่วงที่ว่าถ้าผมไม่ใส่ฟืนเข้าไปเปลวก็จะอ่อนลงเรื่อยๆเพราะว่าอุณหภูมิของเตาก็จะต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะดับไปแต่ช่วงนี้ให้เราป้อนฟืนเข้าไปการเผาเตาใหม่ระบบใหม่นี้ดีกว่าเก่าเพราะว่าเราไม่ต้องซีเรียสมากเท่าไหร่ถ้าเราเพิ่มฟืนเข้าไปไฟก็จะลุกดีขึ้น ผมเพิ่มเชื้อไฟเข้าไปหรือว่าฟืนเข้าไปแล้ว ครับ การลุกไหม้ก็ดีขึ้น เพิ่มขึ้นแล้ว ตรงนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่าง ไม้จากคายแก๊ส และ การพ่นควันออกมา เผาไปอีกประมาณสักยี่สิบหรือสามสิบนาทีนี้ไม้ก็จะคายแก๊สทันที ที่ผมได้บอกไว้ว่าเวลาเตาเดิมนั้นจะวูบทันทีควันจะมาเลยช่วงเนี้ยถ้าเกิดไฟข้างล่างอ่อนตัวลง แต่เตานี้ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเตาเดิมนั้นใช้ระบบเจาะรูเข้าไปในท่อแก๊สเมื่อควันหรือว่าไฟด้านล่างต่ำลงควันที่อยู่ในท่อแก๊สมีปริมาณมากก็ไหม้ไม่ทัน แต่ระบบใหม่นี้ก็คือผมเจาะลงที่ก้นเตา และพุ่งลงข้างล่างพอพุ่งลงข้างล่างไปเจอพวกถ่านที่มีอยู่จำนวนหนึ่งและกำลังลุกดีก็จะติดไฟ สาเหตุตรงนี้ก็คือเป็นเพราะว่าการติดไฟดีนั้นที่ไม่มีควันหรือว่าไม่มีวูบนั้นก็เป็นเพราะสาเหตุนี้ ชมไปด้วยกันนานๆก็ได้ครับ เราเพิ่มฟืนเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งลุกดี การคายแก๊สของไม้ก็จะเร็วขึ้น นี่จะมีปัญหาอยู่ นิดนึงก็คือ เมื่อเราใส่ฟืนในจำนวนมากหรือว่าเป็นเศษไม้ที่ว่าไม้ลุกเร็วๆนี้ จะทำให้มีควัน พุ่งออกมา ในเตาทันที เตาข้างล่างกับข้างบนเพราะว่า ท่อเราเล็ก แต่การลุกไหม้ของไม้นั้นเร็วและรวดเร็ว การเผาไหม้จึงไม่สมบูรณ์และไหม้ไม่ทัน พอไหม้ไม่ทันนั้น ควันที่เหลือหรือว่าเปลวไฟที่เหลือก็จะพุ่งออกไปตามที่ว่า สิ่งไหนที่ออกทางไหนได้ก็ออกไป ออกมาทางนอก ปากเตาบ้าง ออก ผสมเข้ามาในนี่บ้าง อันนี้คือข้อเสีย แต่ปัญหานี้ได้ก็คือเราก็พยายามใส่ฟืนไปทีละน้อย หรือว่า เว้นฟืนที่ว่าลุกดี เราเอาไว้ใส่อีกช่วงหนึ่ง ช่วงนี้เราค่อยๆป้อนฟืนเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาชมตอนไม้คายแก๊สเต็มที่ แล้วจะรู้ว่าความแตกต่างเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ในภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จะสังเกตได้ว่าส่วนหนึ่งก็พุ่งขึ้นสู่ท่อแกนกลาง อีกส่วนหนึ่งจะล้นออกมานอกเตาแบบนี้ ซึ่งเป็นผลดีต่อท่อแกนกลางของเราหรือว่าท่อแก๊สของเราอย่างมาก เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเรานำ แก๊ส เข้าสู่ท่อแกนกลางอย่างเดียว ก็จะทำให้ท่อแก๊สของเรา ชำรุดได้ง่าย เพราะว่า กว่าจะเผาเสร็จก็ หก เจ็ด แปด ชั่วโมง หรือมากกว่านั้น จึงทำให้ท่อแกนกลางของเรา ชำรุดบ่อยหรือว่าแตกบ่อย แต่ในส่วนนี้เมื่อปรับปรุงดีแล้ว ใช้ท่อสี่นิ้ว แล้วก็ทำท่อแก๊สหรือว่าทำให้แก๊สพุ่งลงข้างล่าง ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลดีต่อถ่านเราด้วย เพราะว่าการเผามาสามครั้ง จะพบว่าถ่านของเรารู้สึกว่าดีขึ้น ส่วนน้ำหนักนั้นก็มีน้ำหนักดีขึ้นมากเช่นกัน และอีกส่วนหนึ่งก็คือการไล่แก๊ส สำหรับการไล่แก๊สนั้น ถ้ารู้สึกว่าไม้คายแก๊สเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการแบบนี้คือ แก๊สจะเยอะมาก เราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ปล่อยให้แก๊ส พุ่งลงข้างล่างอย่างเดียว แต่ถ้าเมื่อแก๊สอ่อนตัวลง เราก็เพิ่มฟืนไปเพียงเล็กน้อย เพื่อเป็นเชื้อเพลิง บางครั้งไม้ของเรามีใหญ่มาก เล็กบ้าง สดบ้าง หรือว่าหมาดบ้าง อันนี้ก็เป็นปัจจัยเหมือนกัน ในส่วนนี้เราจึง ให้มีฟืนเลี้ยงไว้สักท่อนหนึ่งก็ยังดี แต่ถ้าเมื่อเรารู้สึกว่า ไม้คาแก๊ส กินเวลานานแล้วเป็นช่วงสุดท้ายเราก็ปล่อยยาวเลยเราไม่ต้องไล่แก๊สแบบนี้ อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ผมก็จะไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นก็ปล่อยให้ยาวไปจนกว่าแก๊ส จะอ่อนตัวและหมดไป ซุปมาให้พ่อเร็ว นั่นอยู่ใต้โต๊ะนั่น ถ่านชุดนี้สวยมากครับเดี๋ยวผมจะให้ชม ครับเห็นไหม ถ่านจะมีน้ำหนักมากนะ ครับ แข็งครับ แข็งมากกว่าเก่าครับ ครับ ครับแข็ง ครับ เป็นแท่งเป็นแท่งสวยงาม ครับ แข็ง จะหักก็ยังยากเลยครับ มีน้ำหนักดี ครับ อืม นะแข็ง ครับ หักแทบจะไม่ออกเลยครับ แท่ง ครับ